ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะ เดี๋ยวจะมาดูสอนวิธีปอก ปลาหมึกนะคะ squid นะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกนะคะ ส่วนอันนี้ลอกแล้ว ลอกแล้วนี่เราล้างเราทำความสะอาดแล้วนะคะ เรายังจะต้องมานั่งทำสวยๆเองนะคะทำมา criss cross มาดึงมาทำให้เป็นตะข่ายอีกค่ะ อันนี้เรามาทำให้ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เรา มาทำให้สวยๆกันค่ะ ตอนนี้แค่ลอกเปลือกค่ะ ลอกเปลือก ลอก เปลือกของปลาหมึกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำเป็นตะข่าย มาขีดขีดขีดให้เป็นตะข่าย นะคะ ตอนนี้เราแค่ ล้าง นี่ล้างเอาตาออกแล้วนะคะ แล้วก็ล้างเอา สิ่งสกปรกออกจากปลาหมึกค่ะ นี่ตาเอาออกไปแล้วนะคะ ตามันจะถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันจะเป็นดำๆค่ะ มันจะมีหมึกอยู่ในนั้นด้วย นี่เราก็มา ดึงเอาอะไรดำๆทิ้งไปนะคะ ดำๆนี่ก็คือคล้ายๆไส้ปลาหมึกกันนะคะ เดี๋ยวเราลอกให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้พี่จุ๋ม อู้ นี่ค่ะ ส่วนของตามันจะเป็นหมึกดำๆอะค่ะ นี่นะคะ เราก็ดึงออก ดึงออกนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะมีส่วน ของตาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เอามีด ตัดออก บางคนก็ตัดทิ้งไปเลยแบบนี้นะคะ มันก็ง่ายดี เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะตัด เนี่ยค่ะอีตรงนี้มันจะเป็นตาเห็นไหมฮะ ตามันจะมี ดำๆนะคะ ถ้าเราบีบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหมึกออกมา แต่เราก็ไม่ควรจะบีบนะฮะ ดึงทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วก็ล้าง หนวดปลาหมึกให้สะอาดค่ะ เพราะมันจะมีทรายอยู่ค่ะ นะคะ อันนี้นะคะก็ได้มาอย่างนี้เราก็ดึง มันจะมีกระดองปลาหมึกอะค่ะ เวลาถ้าปลาหมึกตากแห้งอะจะเคยเห็นไหมฮะ กระดองปลาหมึก เนี่ยค่ะ มันจะเป็นกระดูก ใสๆอ่อนๆ อยู่ มันจะมีสองช่วงนะฮะ เนี่ยค่ะปลาหมึกเราก็ แกะอันนี้ออก มันจะได้เวลาทำกับข้าวมันจะได้ขาวค่ะมันจะขาวจะน่ากิน แต่บางคนเขาก็ ไม่ลอกเลยนะคะเขาทำแบบถ้าเป็นปลาหมึกตัวน้อยๆนะเขาจะไม่ลอกเลยเขาจะใส่ หมูสับ ผสมพริกไทยเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ นี่เราก็ต้องล้างเนี่ยนะคะปกติเขาจะใส่ไอ้ปลาเนื้อหมูอะไรเนี่ยเข้าไปในตัวปลาหมึกเนี่ยค่ะ คือจะต้มจืดทั้งตัวเลยค่ะ ต้มจืดทั้งตัวอร่อยค่ะเคยกินเพื่อน คนใต้ค่ะเลี้ยงอาหารทำอาหารเลี้ยงพี่จุ๋มทำอร่อยมากผู้ชายนะคะทำอาหารอร่อยมาก น้องสาว ทำไม่เป็น ทำไม่เก่งเหมือนพี่ชาย เพื่อนพี่อะนะน้องสาวทำไม่เก่งเหมือนพี่ชายพี่ชายทำอาหารเก่ง เขาก็เลยทำให้พวกเรากิน แล้วเขาก็ดูมีความสุขกันนะที่ทำอาหารให้พี่พวกพี่กิน เขาเป็นผู้ชายนะคะก็ทำกับข้าวอร่อยมาก พอเราโตเราก็ไปเรียนต่างมหาลัยกันตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนเทพลีลาค่ะ นะคะเดี๋ยวลอกให้ดูตัวเดียวค่ะเดี๋ยวมันวิดีโอมันจะยาวเกินไปเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเอาไอ้ข้างในเนี่ยเอาทิ้งไป นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ criss cross เดี๋ยวที่เหลือพี่จุ๋มจะทำเองนะคะไม่ ให้เสียเวลามากนักเนี่ยค่ะลอกออกมาแล้วนะคะเห็นเป็นตัวแล้วไหมคะ นะคะไอ้สี ม่วงๆนี่เราก็ดึงทิ้งไป นะคะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด เดี๋ยวเราก็จะได้กินปลาหมึกย่างปลาหมึกผัดพริกอะไรอย่างนี้กันนะฮะ แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บ ตอนที่มาทำ criss cross นี่มันต้อง แห้งค่ะ ต้องแห้ง มันถึงจะหั่นได้ เดี๋ยวปลาหมึกที่เหลือพี่จุ๋มทำเอง เดี๋ยวมันนานเท่าไหร่ละ4 นาทีละ นะคะเดี๋ยวเราเอา เนี่ยค่ะพอเราได้ปลาหมึกใช่ไหมคะ เราก็มา หั่นเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูก็เป็นไอเดียนะคะ เนี่ยค่ะสมมติเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาหั่น criss cross ควรจะหั่นหน้าด้านนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็มาทำเป็นแบบนี้แต่อย่าหั่นให้ขาดนะคะ เราต้องการให้เป็นแค่ สวยๆนะคะเวลาผัดออกมามันก็จะสวย อันนี้มันใหญ่ไปถูกไหมคะแล้วก็ตัด พอเราผัดแล้วมันก็จะเล็กลงไปอีกนิดนึงค่ะ มันจะหดนะคะ เราก็มาทำ criss cross นะคะ เดี๋ยวทำแรง มันจะขาดค่ะเห็นไหมคะมันจะเป็นตารางสวยดีหั่นแรงมันจะขาด นะคะค่อยๆมีดเพราะมีดมันคมค่ะ มีดอันนี้คม เราก็ลองยกดู นะคะเวลาผัดออกมาหรือว่าเวลา ย่างมันจะสวยค่ะ โอเคนะคะได้ไอเดียแล้วนะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาย่างแล้วมันจะมาผัดพริกนะคะ โอเคค่ะ พี่จุ๋มก็สอนวิธีการทำปลาหมึกวันนี้นะคะ แล้ว วันพรุ่งนี้นี่มันดึกแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้เราค่อยมาทำ ปลาหมึกย่างหรือว่าปลาหมึกผัดพริกกันนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ